ศึกวันกิ่งทองบวกเพชรวิเศษครับ 14 พฤศจิกายน 2559 ครับมวยคู่ค้ำของรายการสิงห์พรัญชัยครับในสายศึกของเกียรติเพชรข้ามฟากลุยกับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ในสายศึกของเพชรยินดีครับมีการต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์ด้วยนะครับสิงห์พรัญชัยมา 123 เพชรดำ 124 เป็นนักชกจากอุบลราชธานีครับทางด้านของเพชรดำส่วนสิงห์พรัญชัยนี่จากนครศรีธรรมราช กรรมการผู้ช่วยศาสตราจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ สิงห์นี่แพ้พระจันทร์ฉายชนะยอดมงคลและล่าสุดครับชนะพระจันทร์ฉายล้างตาได้สำเร็จสวยงามครับ ส่วนเพชรดำนี่ชนะเพชรศิลาชนะมานัสศักดิ์ปิ่นสินชัยแล้วก็มาแพ้เพชรน้ำงามอขวัญเมือง สายสโลไลท์ครับเจ้าของฉายาเขา นี่ครับ ยกสองนี่แลกกันมันมากครับอ้าวหัวทิ่มหัวทิ่มไปเหมือนกันครับ แข้งซ้ายครับ เพชรดำตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับ สิงห์รวบแม่ในไม่ยอมโต้ ทีมงานโกเดะพรัญชัยแล้วครับมากันเต็มอัตราทีเดียว ขยับเข้าหาครับเพชรดำหมัดซ้ายครับเพชรดำครับ โอ้แกพยายามเหลือเกินครับเพชรดำคือขึ้นมาเป็นรอง 5-3 เลยนะครับ ปล่อยตัวยกที่3มานี่ก็สิงห์พรัญชัยก็ยังต่ออยู่ 2-1 ครับเอาตีเข่าซ้ายครับเพชรดำ ขยันสยางนวดเข้าไปเรื่อยเอาตีซ้าย สิงห์โต้คืนด้วยขวาครับต่างคนต่างงัดศอกรวบจับดีครับสิงห์ตีซ้ายตีซ้ายครับแล้วก็อัดด้วยขวาซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ โอ้แข้งซ้ายครับคนหนึ่งบนคนหนึ่งล่างอุ้ยศอกซ้ายตีเข่าขวา โอ้สิงห์พลันอู้เจอศอกซ้ายของเพชรดำครับ ฟันศอกซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้ไปรับเยอะไปรับเยอะครับเจอศอกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับเพชรดำ สิงห์แม่กลางตำรารับไม่ทันเอาพยายามจะฟันศอกคืน ตีซ้ายตีซ้ายเอาฟันศอกคืนเหมือนกันครับ โอ้แลกกันมันครับแลกกันมันครับ งัดศอกแทงเข่าซ้ายครับเพชรดำครับสิงห์ฟันศอกเพชรดำฟันคืนแทงเข่าซ้าย สิงห์ตีซ้าย ฟันศอกแม่บวกศอกคืนครับมาสิมาสิ กลัวที่ไหนครับ เพชรดำขยับแข้งซ้ายแข้งซ้าย บวกหมัดอ้าวซ้ายตรงครับมีโงนเงียนครับสิงห์ครับโอ้เจอหมัดซ้ายนี่หยุดไปเหมือนกันครับ โอ้โห ตีเข่าขวาครับเพชรดำ สิงห์จับได้ดีแม่ไม่ตีครับ โอ้ยเรียกว่า ชกกันลืมตายแล้วครับ สิงห์นี่ค่าตัว 180,000นะครับ อุ้ยแข้งซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับ หมุนหาเหลี่ยมตีขวาครับเจอเข่าซ้ายของเพชรดำครับตีซ้ายตีขวาครับ เตะหลุดเจอแข้งซ้ายของเพชรดำเกี่ยวเอ้าแล้วแม่เกี่ยวเขาแต่ตัวเองเสียหลักครับ ลุกขึ้นมาแข้งซ้ายแข้งซ้ายสามแข้งโอ้โหหยุดไปเลยครับสิงห์แล้วก็เจอบวกหมัด ศอกแม่ โอ้มึนครับระฆังหมดยกพอดีครับเป็นจังหวะระฆังหมดยกพอดีครับ เนี่ยครับโอ้โหศอกซ้ายครับ หงายท้องไปเลยครับเนี่ยครับ แม่มันครึ่งศอกครึ่งหมัดนะครับคุณผู้ชมครับขนาดภาพช้ายังดูไม่ทันเดินเซเข้ามุมเลยครับ สิงห์พรัญชัยครับโอ้โหเจอซ้ายสโลไลท์เข้าไป โอ้นี่แหละครับหมัดมวยนี่ถือ มวยไทยถึงมีเสน่ห์ตรงนี้ครับ มันเป็นไปได้หมดนะครับไอ้ที่ว่าแน่ๆนี่ไม่มีแล้วครับ โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยนะครับ เกมเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นทางด้านของเพชรดำครับพลิกต่อประมาณ6ช่วงตัวครับ งานยากของสิงห์แล้วครับแบบนี้ อ้าวก้นจำเบ้าครับ สิงห์ ต้องลุยคืนเลยครับ โอ้โหไปพลาดท่าครับ ไปยืนรับแข้งเยอะไปหน่อยฮะ แล้วสุดท้ายเจอศอกซ้ายครับ เพชรดำชกสบายแล้วครับแบบนี้ แต่นะครับ ยังมีแต่นะครับพี่น้องแฟนมวยครับ เรียกว่าพลิกกันฝุ่นตลบ8ตลบก็ว่าได้ครับมวยคู่นี้ สุดท้ายใครจะเข้าป้าย อ้าวโดนหมัดโดนหมัดโดนหมัดมีหน้าสะบัดน้ำกระจาย คุมอยู่ไม่อยู่ครับเพชรดำ กองเชียร์สาวๆเยอะครับทีมงานเพชรยินดี อ้าวแข้งซ้ายเสียบซ้ายครับสิงห์ ยังไงล็อกมาอ้าวเสียหลักไม่ล้มกระทุ้งเข่าซ้าย เร่งขึ้นมาครับสิงห์พรัญชัย แข้งซ้ายของเพชรดำเตะไม่เข้าครับเจอแข้งขวาของสิงห์ครับ แทงซ้ายมาครับเพชรดำ ค่าตัวเพชรเอาลื่นอีกโอ้โหดูฮะ สายไม่ถึงครับ เจอแข้งขวาของสิงห์ครับ ตีขวาครับเอาละครับเนี่ยครับ อ้าวโอ้ยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ เพชรดำชักจะลุกช้าอ้าวกัดฟันโต้คืนด้วยการเตะซ้ายครับสองแข้ง ตีเข่าขวาครับสิงห์ครับเร่งขึ้นมาครับ กรรมการอนันต์แยกออกมาครับ มันอยู่ที่ว่าใครจะหมดก่อนใครแล้วครับเพชรดำนี่ค่าตัวประมาณ 60,000 นะครับ สิงห์นี่ 180,000 บาทขาดตัวครับ นะครับนี่ครับตีขวาตีซ้ายตีขวาตีซ้าย แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับ บนเวทีนี้เอาค่าตัวมาวัดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ของและจับตีดีครับสิงห์ ความต่อเนื่องเท่านั้นแหละครับ โอ้ชักแผ่วไปครับทางด้านของเพชรดำครับ ชักจะแผ่วไปครับ สิงห์ยังลุยต่อ แข้งซ้ายเจอแข้งขวาของ พยายามหักให้ล้มไม่ล้มครับได้ขวาได้ซ้ายเจอเข่าขวาของเพชรดำโต้ โอ้กองเชียร์ก็บอกให้เตะเยอะๆนะครับกำปั้นซ้ายครับเพชรดำ สิงห์จับมาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับ แล้วก็หมดยกที่4ครับ โอ้โหยกนี้มาเร่งขึ้นมาทำได้ดีด้วยนะครับทางด้านของสิงห์พรัญชัยครับ สถานการณ์เพชรดำนี่ยังได้เปรียบอยู่นะครับแต่ว่าลดลงมาเหลือแค่ 3-1 ครับ ยกสุดท้ายครับมีโอกาสเป็นไปได้หมดมวยชิงดำเฉยเลยครับวางแข้งซ้าย อ้าวนี่แข้งซ้ายคือสิงห์นี่ลงไปเรียกว่าที่โดนศอกของเพชรดำนี่กรรมการไม่นับนะครับ พอไม่นับนี่คะแนนมันก็19ครับ อุ้ยแข้งซ้ายโอ้โหเต็มหน้าครับสิงห์ วันนี้แข้งซ้ายของเพชรดำนี่ทำงานดีมาก และชกแบบไม่กดดันครับชกสบายๆรีแลกซ์อ้าว ล้มลงไปครับสิงห์ แข้งซ้ายดึงหลบไม่พ้นนะครับ แล้วในตีไม่ได้ครับเพชรดำรวบเอวไว้ หันมามองทีมงานครับสิงห์พรัญชัย น่าจะโดนกันเยอะแหละครับถ้าเกิดแพ้ขึ้นมานี่หลายล้านนะครับ เพราะเป็นทีมงานใหญ่ครับ สถานการณ์ไม่สู้ดีแล้วนะครับสิงห์พรัญชัยครับ นักมวยตัวเต็งจ๋าที่จะได้รับการชูมือครับโอ้โหแข้งซ้ายของเพชรดำแล้วก็แทงเข่าซ้ายไว้ โอ้แข้งซ้ายแทงซ้าย ท้ายๆแล้วครับพยายามเสี่ยงหมัดแล้วครับสิงห์พรัญชัยครับ หมดยกครับ ก็ดูอาการนักมวยก็พอจะเดาออกแล้วครับใครจะได้รับการชูมือครับคะแนนออกมานี่เรียกว่าเอกฉันท์3เสียงนะครับ ธนดลอยู่เบิกแล้วก็จิรวัฒน์อินเอี่ยมให้เพชรดำชนะ 49-48 ส่วนวรศักดิ์ภักดีคำครับให้เพชรดำชนะ 49-47 ครับ พลิกล็อก อีกหนึ่งคู่ครับ สำหรับเพชรดำครับโอ้โหก้าวขึ้นนี่ครับ ขึ้นสู่ทำเนียบมวยเงินแสนอีกคนนึงแล้วครับ